ไปดูกันกับอีกหนึ่งข่าวสารค่ะคุณผู้ชมเหล่ากาชาดของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็ได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ต้องขังถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อให้พระองค์นั้นทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ ที่เรือนจำกลางกำแพงเพชรนายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้ต้องขังมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ผืนเนื่องจากในห้วงเวลานี้เป็นฤดูหนาวทำให้สภาพอากาศนั้นหนาวเย็นส่งผลให้ผู้ต้องขังอาจขาดแคลนหรือมีผ้าห่มกันหนาวที่ไม่เพียงพอกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ส่งเสริมสุขภาพผู้ต้องขังในครั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันและให้ผู้ต้องขังใช้บรรเทาภัยหนาวและมีสุขภาพอนามัยที่ดีด้วยค่ะ